เสร็จปะ ใช้มาสามปีแล้วไม่หมดสักที เกลียดหมดอายุแล้วมั้งเนี่ย
มันจะต้องเอามือจิ้มควักขึ้นมาก็ป้ายดิจะได้หมดเร็วๆอ่ะ หน้าป้ายตามไม่ดี
มาเร็วเสื้อยืดเสื้อยืด ปล่อยโปรปล่อยโปรหกพันห้าไม่ขายแล้วจ้า มาของผิว เอาไปสี่พันห้าพอวันนี้ หน้าบวมจัง เฮียกับเจ้มา ใช่ไหม รถเหมือนเลยวะ มาเร็วคุณพี่มาเร็วโอ้ยเจ็บผิว ใครซื้อไป หกพันห้าร้อย วันนี้มาเอาไป สี่พันห้าร้อย บาทพอนะคะลดไปเลยลูกละ สองพัน คุณพี่จ๋า ลดไปเลยลูกละ สองพัน สะอาดเกรด A ต้นทุนจะกี่บาทนะได้สามร้อยห้าสิบตัว สี่พันห้าหารสามร้อยห้าสิบโอ้ยต้นทุนสิบสองบาทเองเหรอ ไม่ถูกจังเลยอะ พี่ ต้นทุนสิบสองบาท กระสอบละ สี่พันห้าร้อย ค่ะปกติอะรุ่นเนี้ยจะขายอยู่ หกพันห้าร้อย นะแต่ว่าวันนี้จัดโปรให้เหลือ สี่พันห้าร้อย พอค่ะ ป้ายห้อยเนี่ยพี่
ติดตูด
ใครรับรีวิวแจ้งนะ ไม่ต้องเสียค่าส่งนะจ๊ะ รีวิว ผ้าดีพี่ ผ้าดี ผ้าสะอาด ต้นทุน สิบสอง บาท น่าเอาไปขายมากนะพี่ เนาะ
อืม
ต้นทุน สิบสอง บาท
ดูดูได้เยอะมากเลย
โอ้สามร้อยห้าสิบ ตัวได้อะพี่ ดูดิ คอฟิต ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะตัวนี้ ต้นทุน สิบสอง บาท พี่จ๋า ใครรับแจ้งมาเลย
อืม
อ่า โชว์ เปิดโชว์ให้ลูกค้าดูก่อน ลูกละ สี่พันห้าร้อย จ้า พี่ สี่พันห้าร้อย บาทนะ โชว์ให้ดูก่อน เห็นไหมเนี่ย เห็นบ่ บ่ทุกคน นี่ วันนี้ปล่อย ปล่อยโปร ปล่อยโปรให้นะคะ เสื้อยืดเด็กโตคุณพี่จ๋า ปกติอะใครขายอยู่ หกพันห้าร้อย นะ วันนี้ปล่อยให้ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยแค่ตัวละ สิบสอง บาทนะ ใครขายก็ได้ขายก็ดีมีกำไรทุกคนเลย โปเกมอนจ้า แล้วเป็นงานเกรด A ด้วยนะ รุ่นเนี้ย เกรด A คอแน่น สีสดเลยนี่ ต้นทุนถูกๆเลยพี่ ใครขายงานเด็กอะรุ่นนี้คุ้มมากนะคะ อุ๊ยไนท์ค่ะ เห็นไหม ลายการ์ตูน สกรีน คือมาหมด โอ้โหย ทุกคน ไม่ขายไม่ได้แล้วนะ เป็นงานเกรด A ด้วยแล้วจัดโปรขนาดนี้นะคะ ลดไปลูกละ สองพัน น่ะพี่ ปกติอะขาย หกพันห้าร้อย ก็ขายดีแล้วนะ แล้วยิ่งเอามาจัดโปรจัดเซลล์ลดราคา อุ้ย ใครเห็นคลิปนี้ต้องรีบสั่งนะคะ อุ้ยพี่สวยมาก อเมริกัน ใส่ได้ทั้งเด็กชายเด็กหญิงเลยนะ เป็นสินค้าที่ขายได้ตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเสื้อยืดเนาะ หน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนคือใส่ได้หมดนะคะ รีดและขายได้เลย เกรด A ค่อนข้างสะอาดเลยค่ะ มินเนี่ยน มินเนี่ยนค่ะพี่จ๋า สวยอ่ะ เด็กประมาณ สาม ขวบจนถึง สิบ ขวบนะคะ ไนท์บิ๊กโลโก้ค่ะ มีงานโบรงงานแบรนด์มีหัวผ้าให้ลุ้นกันทุกกระสอบนะ แต่สภาพโดยรวมพี่เอาไปขายอ่ะ เอ่อ ยังไงก็มีกำไรค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้งานเขาสะอาดนะ โอ้โห จอแดนบิ๊กโลโก้อย่างเงี้ย ขายได้หลักร้อยเลยนะ บางตัว ผ้าเขาสะอาด พี่ตัวนี้ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะ
ตรงที่
นึกว่าไอ้นี่ บูไม่ใช่ ใช่บู เฮ้ย โอน ยูนิคอร์น สวยมาก อุ้ยมีมัดยอมด้วยอ่ะ เอาไปรีดแล้วขายได้เลย หรือใครที่แบบไม่มีเวลารีดจริงๆนะ แค่แนะนำ คัดแยกหัวผ้าแยกตัวสวยเสร็จพี่เข้าเครื่องซักที่ว่า เออมันเป็นแบบ เรียกว่าอะไรนะ
ลมลมร้อน
เออ เครื่องซักผ้าที่มันอบลมร้อนอ่ะคุณพี่ พี่ใส่ไปในเครื่อง แล้วก็สะบัดตากได้เลยนะ สะบัดตากนี่โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลย ผ้าเรียบนะคะ มารีไปยันนู่นแล้วนะ
มีรถไฟฟ้าแบบ ร้อนนะน่ะไม่ได้หนาวเลย
เออ แล้วถ้าเลไม่เห็นล่ะ
มาดิ เอาว่าเลย กลัวเดิน
ไปลงบนอะไร
เออ
เพราะว่ามันไปได้
ยัดไปเลย
อุ้ย ป้ายห้อยค่ะ เด็กประมาณ อายุประมาณสามขวบถึงสิบขวบได้นะคุณพี่นะ ใส่ได้ทั้งชายหญิงเลยคุ้มมากนะคะ ใครรับรีวิวแจ้งเลยเด้อ เพิ่งจัดโปรนะคะ สีสดสดผ้าดีๆแบบนี้ ไม่ขายไม่ได้แล้วเด้อพี่ ใครขายงานเด็กนี่ห้ามพลาดเลยนะ ไอเทมนี้นะ ไม่แพงนะคะ ใครคิดว่าแพงก็คือไม่แพงต้นทุนสิบสองบาทค่ะ ใครใช้ของเยอะๆพี่ทักมานะ ซื้อเยอะลดเยอะ กระสอบแรกก็ราคาส่งแล้วนะคะ แต่ว่าใครซื้อเยอะๆอ่ะเดี๋ยวมีราคาแสนพิเศษให้อีกนะ มัดยอม มัดยอมก็สวยพี่ หรือว่าวัยแคร์จะใส่ก็ได้นะเนี่ยพี่ ใส่เป็นแบบ วาย ทู เค อ่ะ วัยรุ่นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวๆอะไรอย่างเงี้ย บางตัวนะใส่ได้นะคะ เสื้อกีฬาขอบไม่มีค่ะ กระสอบละสี่สิบห้ากิโลคุณพี่ สี่สิบห้ากิโลนะคะ จะได้อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบตัวบวกลบนะ งานกระตงการ์ตูนสกรีนคัดแต่ตัวสวยๆก็พอพี่ หัวผ้างานสวยเราก็ขายแพงหน่อยนะ ตัวไหนเป็นน้ำสองเราก็ขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยนะคะ อุ้ยน่ารัก เห็นไหม นี่ยังไม่ได้รีดนะสวยขนาดนี้เลยนี่ ป้ายห้อยค่ะดูสกรีนหลัง บางตัวสี่พื้น บางตัวสกรีนหน้า บางตัวสกรีนหลัง ไม่มีจ้า ผ้ากัน ยู วี ไม่มีนะ จัดโปรครั้งแรกเลย สีแบบนี้มากเลยอ่ะ น้องปอ นี่ มีอะไรอ่ะ งานพาสเทลไม่มีจ้า โอ้พี่มัดย้อมสวยเด้อ ใครขายก็ได้ขายก็ดีมีกำไร เสื้อยืดยูเอสเด็ก คุ้มอ่ะ ยกไปลูกนึงคือเปิดร้านได้เลยนะ เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการได้เลยจ้า หุ้ยกัปตัน กัปตัน อเมริกา ใครรับมาแจ้งเลยพี่ ใครจะรับแจ้งมาเลย โปรนะเนี่ย ฟ้า เจ้าแดน ป้ายห้อยครับ ผ้าสะอาดด้วย เสื้อยืด ยู เอส นะ ใครรับแจ้งมาเลยคุณพี่ ใครรับแจ้งมา ฉลาม สี่พันห้าคุณพี่ ถ้ารับลูกนี้เลยไม่ต้องเสียค่าส่งนะ รับรีวิวแจ้งได้นะคะพี่ รับรีวิวแจ้งได้เลย ผ้าสะอาดสะอาดเลยนี่
สวยมากเลย
กระสอบยี่สิบโลไม่มีเลยพี่ ยี่สิบโลน่าจะไม่ใช่กระสอบนะ น่าจะเป็นพวกงานแบ่งอะเวลาเขาแบ่งกันยี่สิบโลอะไรอย่างเงี้ย ว่าอันนี้เดี๋ยวแบ่งร้อยตัวให้ ร้อยตัวเท่าไหร่นะ พันห้า
อืม พันห้าอืม
ร้อยตัวพันห้าเผื่อใครอยากจะลองงานแบ่งนะ
เขาไม่คนเหรอ
ร้อยตัวพันห้า
เขามาไงอ่ะเขาสวนมาเหรอ
โอ้ Star Wars ใครอยากลองงานแบ่งก่อน ไม่เคยขายเอาไปร้อยตัวพันห้าพอ
ก็อย่างว่าไม่แรงงานไม่มีทาง
ร้อยตัวหนึ่งพันห้าร้อยบาท
เบาแล้วชนแล้วมันจะเสียงเบา
ใครรับยกลูกมันจะคุ้มกว่านะพี่
ทำไม
วางวางวาง
ยกมาเลยแพท
เออ
มานั่งด้วยกันเลยก็ได้มั้ง
เยอะ
มันทางยกให้ดู
ลูกหนึ่งได้สามร้อยห้าสิบตัวได้เลยนะ
มาก
บวกลบได้เลยอะพี่
คน คนไม่พอแล้วพี่
แล้ว แบบตกต้นทุนถูกอะตัว
สองบาทเธอ
อืม
คริสต์มาสป้ายแดงยี่สิบลูกแป๊บนึงนะพี่หนูขอไปขายของก่อน
<laughs> นี่
ตาเหลือกเลยพี่เอ้ย ไอไอสเวตเตอร์ฮูดป้ายแดงมันหลุดจองอยู่ใช่ปะที่รีวิวอะ
อืมมัดย้อมสวยมากเลยพี่
ถึงไหมเนี่ยยี่สิบลูกที่เราเนี่ย
อะไรอะ
โอ้เอ้ยคริสต์มาสแดงอะ
ถึงสิบ
ยี่สิบลูกขายไปเท่าไหร่วะ สี่พันสี่หรือสี่พันห้าวะ
เออ หมดแล้วมีแค่นี้
คิดยอดให้เลยแล้วกันพี่
ถักไปแล้วนะคะ
ทักมาแล้วเหรอพี่รอแป๊บนึงนะ พี่มดพี่มดเอาอะไร อ๋อ แอปเปิลสอง
เฮ้ย สวย
ได้ทุกตัวนะพี่ใครรับลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลย
รับรีวิวมาเลยพี่จำนวนตัว
ไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะ
จำนวนตัวเยอะมาก
คอตตอนสาวอวบป้ายเหลืองเหลืออยู่ปะ มีเนาะ
โอ้ยเยอะ
สิบลูกขายอยู่เท่าไหร่นะ
อะไร
คริสต์มาสอะ
สี่พันหก
ได้ไหม
มาพี่ ดำล้วนไม่มีจ้า ใครจะเอางานแบ่งก่อนได้นะพี่รุ่นนี้โอ้โห ลูกค้าหนูเต็มหน้าร้านแล้วพี่เอ้ย ประชากรหนูเริ่มไม่พอละ
ค่ะเข้าพร้อมกัน
เออ ขาเข้าป้ายห้อยค่ะ ให้ดูได้ทุกตัวนะเนี่ยรุ่นเนี้ยพี่ ต้องห่วงเลย สวยเนาะก็ดี ป้ายห้อยค่ะ
จำนวนตัวเยอะด้วยพี่คุ้ม
สามร้อยกว่าตัวพี่ต้นทุนแค่สิบสองบาทเองโหเอาไปลงตลาดแป๊บเดียวน่าจะ หมดอะพี่ สวัสดีค่ะรับได้นะคุณพี่ใครจะรับรับได้เลยนะ โอ้โหอีกแล้ว
อืมสี
มีเป็นร้อยรายการเลยคุณพี่ ที่โกดังขายเป็นร้อยรายการเลย ทักมาบ้านเขียวเลย พี่ๆในตอตอทักมาบ้านเขียวเลยนะ ทักมาบ้านเขียวแล้วขอรายการสินค้าได้เลยนะ ใครมีอัปเดตรายการสินค้าให้นะคะ
อืม
กระสอบละ สี่พันห้าร้อย คุณพี่
พี่ดูดิน่ารักมากเลย
โอ้โทมีโอ้ย
ดูดิพี่เดี๋ยวไว้ไปดู
ปัก minimal heart
อืมน่ารักอ่ะ อันนี้ก็แพงนะเนี่ย
โอ้ยสีดิ โอ้สวยๆ ผ้าดีผ้าสะอาดอะไรมาแบ่งให้พี่เลย
น่ารัก โอ้ยนี่ไงอยากเจอตัวนี้แหละ
อะไรอะ อะไร อุ้ยปักหมอ
สีสดใสมากเลย
ปักมา ปักมา ใครรับแจ้งเด้อพี่เด้อ ปล่อยโปรนะเนี่ย ลูกค้า ปกติไม่ได้นะ ใส่ได้ทั้งเด็กชายเด็กหญิงเลยเนี่ย บางตัวแบบว่าสาวๆไซส์เล็กใส่ได้นะ
วาย ทู เค อ่ะพี่
เออ วาย ทู เค นะ ป้ายห้อย
สาวตัวเล็ก
มัดย้อมสีสวยจังเลย ใครสั่งวันนี้จะได้ส่งวันนี้เลยนะพี่นะ คละสีเลย ป้ายห้อยค่ะ
อืมสี
ผ้าดีสีสดมากอะ ต้นทุนสิบสองบาท
หล่อมากเลยอ่ะดูดูลายหน้าแบบโอ้ยพี่อันนี้เป็นสกรีนแบบนี้นะนี่ไม่ได้แบบว่า
โอ้โห ไม่ใช่แตกร้าวอะไรนะพี่เป็นสกรีนเขาเออ
อืม ถอนแบบนี้
ไม่มีค่ะพี่เอวลอยสายเดี่ยวบ่มีเด้อ <laughs> น่าจะขอบแหละเนาะ ไม่มี
ไม่มี
พวกนั้นต้องไปดูพวกงานจีนอ่ะพี่ พวกถ้าเป็นขอบอะไรพวกนี้อะไรมา
ไม่หรอกผ้าดีมากนะพี่ดูดินี่เชื่อธรรมดานะแต่แบบ
แบรนด์
แยบ
ลูกสาวเธอยิงมาทำไม วิดีโอคอลมา อ่ะ ให้แม่หน่อย
อยาก
วิดีโอคอลหาแม่
อ่ะเร็วเขาจะโชว์งานไงไม่เธอไปไหนล่ะ
อ้าว หูเยอะจริง
ใช่
เยอะมากพี่
ถึงเยอะจริงนะพี่นะถึงไม่ค่อยได้เปิด
สี่พันห้า ต้นทุนสิบสองบาท ใครอยากลองแบ่งนะ ร้อยตัวพันห้าพี่จ๋า หนึ่งร้อยตัวหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ซักเลยพี่ ซักที่มันปั่นอบแห้งอะ
ไม่ต้องรีดอ่ะพี่มันร้อนมันจะคืนตัว
อบลมร้อนอะไรพวกนั้นน่ะเออ มันจะเรียบเลยเนาะ
เหมือนบางคนก็บอกว่าเหมือนมันฆ่าเชื้อด้วยมีแบบว่าอารมณ์แบบซักสะอาดซักแบบไม่ต้องเสียเวลามารีดอีก
อืม ทีเดียวจบ
อืมคุยคุยแบบเนี้ยฟอนต์แบบเนี้ยเด็ก
สี
ใช่ปะ
ใช่เสียงโทรศัพท์ป่ะเลย ดูสี สีสันสดใส ใครขายออนไลน์อ่ะพี่ได้เลยนะ ลูกเดียวก็ราคาส่งแล้วนะ แต่ใครซื้อเยอะๆก็คือจะมีส่วนลดให้อีกนะคะ ขาสั้นไม่ได้เปิดเลยพี่วันนี้สั่งได้เลยนะ สั่งได้เลยจ้า โหพี่ หล่อจังเลยสีดำ ป้ายห้อยค่ะ ป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายห้อยอีกแล้ว ป้ายห้อย
สีโอ้ป้ายห้อยเยอะจังเลย
ป้ายห้อย ป้ายห้อย อะไรเนี่ย อุ้ย ใช่ปะวะเล
โดนตัด
เออ
ใช่เฮ้ยน่ารักนะแพงนะ
พี่
ใน
ฮาเล่เด็ก
กลุ่ม ในกลุ่มเด็กอ่ะใช่
แล้วเหมือนแบบเขาตัดป้ายอ่ะ แต่ป้ายน่าจะใช่นะพี่เนี่ย ส้มๆดำๆอ่ะ
มีมีป้ายนี่นะ อ๋อตะเข็บ
ด้านหลังค่ะ พี่เพิ่มไปที่บ้านเขียว ไปหน้าโปรไฟล์แล้วไปที่บ้านเขียวนะคะ ถ้าจะสั่งซื้อนะ
หล่ออะ
มีช่องทางการติดต่อให้นะคะ
หล่อนะ อืมนั่นน่ะใช่ตัดทำไมก่อน
เออมันอาคันหรือเปล่า
ตัดทำไมก่อน <laughs> ตัดทำไม
พี่เล่ไปไหนเนี่ย
ไอ้นี่ เอาเอาอะไรไปทิ้งเพื่อนนะ
อืมดูสีดิพี่
ไม่หรอกพี่
อืม สีสดมากเลยอะ สีสดบางตัวก็เป็นสีพื้น บางตัวก็เป็นสกรีนนะ
แนะนำนะ แนะนำ ให้รู้
ช่วยเล็กเรียงหน่อยดิ
ครับพี่
โอ้โหย
จำนวนตัวเฮ้ย
แชมป์หมออะไรอ่ะพี่
ดีสุด
เท่มาก
ดูเล่นดิเต็มเลย
เกงยีนมีค่ะ ชายหรือหญิงคุณพี่แม่ยีไลท์หน่อย ได้กี่ตัว วันนั้นได้นับไหมเลย
อืม
กี่ตัว
เฮ้ยมีหมาอันนี้มาด้วยเหรอแก๊งหมาอะไรมาด้วย
ไหน <laughs> สั่งได้เลยนะพี่นะ ใครรับรีวิวแจ้งได้เลย เนี่ย บางตัวคือผู้หญิงอะใส่เป็น วาย ทู เค ได้เลยนะ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
ใส่เอ็ด
มา มาช่วยกันซื้อเร็วๆทุกคน ป้ายห้อยค่ะ สีดำ
เนี่ยตรงเนี้ย ฮะ
ฮาเล่ไงสีน้ำเงินอะ
เนี่ยเนี่ย เขาก็กลัวมุกแบบมีไม่ครบช่องไงเขาก็เลยหามาให้
<laughs> ช่วยเลือกอ่ะ
เออทำไมวะมุก ไอ้นี่เปล่า
มันบอกเลยว่ามัน
ใครจะสั่งมาเร็วๆพี่ เธอก็อีออกเลยเธอ
หล่อมากเลย
ไปไป กางเกงยีนผู้หญิงมีค่ะ พี่มีจ้า ใครจะเอาทักแชทเลยเด้อทุกคนเด้อ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเลี้ยงให้เห็นปะกล้องนู้นอะ
ไม่เสียแรงนะเหมียวนะพับผ้าให้เมียทุกวันนะ
เออเก่งนะเนี่ยฝีมือแล้วอะ พี่เบนอะ
ไม่เสียแรง
เสื้อวินเทจแบบไหนคุณพี่เสื้อวินเทจแบบไหนจ๊ะ
เว้ย
ไม่บอกทำปกติ
เหมียว ลูกค้าเห็นลิงแล้วเนี่ย
โอ้ยไม่มีทางนี่หรอก
เหลือแต่จริงๆ ต้อง
ดีนะวันนี้ใช้เข็มขัดไม่ใช่ใช้เชือกฟาง
ตาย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 
<laughs>
วินเทจวินเทจ
ปกติใช้ ใช้งานวินเทจงานเก่าเชือกฟาง
อืม อะไรอ่ะ อะไรพัน ที่มาม่าเล่นอะไรขนาดนั้น เออเก็บไว้เล่นที่มาม่าเลย ที่นี่ไม่ได้
โอ้โห
เก็บไว้เล่นที่นู่นเลย
ของเด็กหัวมันออกดีเนาะ ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคุณพี่นะ ได้ทุกตัวเลยเนี่ย
สอนซะด้วย ทำเป็นสอนแล้ว
งานผ้าดีสีสดเลยนะคะ ต้นทุนแค่สิบสองบาทเท่านั้นทุกคนจ๋า ใครสนใจสั่งได้เลยค่ะ